โบรูโตะตอนต่อไปที่กำลังจะมาถึงนะครับทางด้านฮิดาริหรือว่าสิบหางที่อยู่ในโคโนฮะนะครับหรือเราเรียกกันว่าสี่ศัตรูตัวใหม่ใช่ไหมที่ช่องเราเรียกแบบนี้นะครับก็จะเริ่มเดือดขึ้นนะครับรวมถึงซาราดะด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันมีข้อมูลเปรยๆมาแบบนี้นะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันต่อในเนื้อหานะครับก่อนอื่นเลยถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม ไอ จี ผมด้วยก็แล้วกันอ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าข้อมูลที่มันเปรยๆออกมาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับที่ตัวของโบรูโตะนั้นนะครับได้ขึ้นหน้าปกของจัมป์รายเดือนใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับเขาได้มีการระบุเกี่ยวกับว่าตอนหน้าเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่พวกตัวของฮิดารินะครับหรือเขาเรียกว่าสิบหางเนี่ยเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับผมซึ่งเขาย้ำกันว่าสิบหางที่อยู่ในโคโนฮะนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยก็มีฮิดาริคนเดียวนะครับแล้วก็ตัวของซาราดะใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้คู่เนี้ยมันซัดกันแล้วนะครับเมื่อตอนที่แล้วเนาะซึ่งในตอนที่แล้วเราขอพูดคร่าวๆแบบโดยรวมก่อนนะกันนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยซะมากกว่านะครับของทั้งตัวของชิกามารุนะครับและรวมถึงโบรูโตะแล้วก็คาวากินะครับช่วงกลางๆเนี่ยก็จะเป็นการซัดกันนะครับระหว่างฮิดาริแล้วก็ซาราดะนะครับที่จบลงด้วยที่ตัวของซาราดะนั้นเนี่ยสามารถซัดฮิดาริเนี่ยลงไปกองกับพื้นได้นะครับผมซึ่งก็โดนพันปักษาซาราดะนั่นแหละหลังจากนั้นนะครับช่วงท้ายลงมาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องก้าวหางนะครับผมแล้วก็ตัวของฮิมาวริและสุดท้ายเลยเนี่ยก็เป็นการที่ฮิมาวริระเบิดพลังก้าวหางออกมานั่นเองนะครับซึ่งคร่าวๆในตอนนั้นเนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนใครอยากอ่านเพิ่มเติมหรือยังไม่ได้อ่านแอปมังงะพัดนะครับสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเลยอ่ะเราก็กลับมาที่ตัวของซาราดะแล้วก็ทางด้านตัวของฮิดารินะครับแน่นอนนะครับว่าตอนที่แล้วเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่าฮิดาริเองเนี่ยเขามีการเปิดใส่ซาราดะก่อนนะครับโดยการใช้พันปักษาของเขาเนี่ยโจมตีใส่ซาราดะทันทีที่รู้ว่าซาราดะมาถึงที่นี่นะครับเพราะว่าโคโนฮะมารูเนี่ยแม่งเสือกเรียกชื่อใช่ไหมพอเรียกชื่อเสร็จเนี่ยฮิดาริมันใช้การเคลื่อนไหวเดียวกับโค้ดนะครับโดยการเคลื่อนไหวผ่านไอเส้นสีดำๆนะครับแล้วมันก็ไปโผล่ข้างหลังแล้วก็พยายามที่จะโจมตีนะครับซึ่งแน่นอนว่าซาราดะเนี่ยเป็นเป้าหมายของมันอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวของไอสี่ศัตรูตัวใหม่เนี่ยคือมันไม่เล่นเป้าหมายมั่วนะครับซึ่งมันเนี่ยก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าทางด้านโคโนฮามารุเนี่ยเป็นเป้าหมายของมิซึรินะครับแต่มันก็ไม่เล่นใช่ไหมและตัวของพวกมันเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นคนอื่นมั่วยกเว้นเป้าหมายด้วยนะครับทั้งทั้งที่มันจะเล่นตัวของซึมิเระที่อยู่ข้างๆนั้นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าดูจากระดับแล้วเนี่ยน่าจะอ่อนแอกว่าซาราดะด้วยซ้ำนะครับแต่มันก็มุ่งที่เป้าหมายมาเลยซึ่งตรงนี้จูล่าเคยแสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเขาคิดจะเล่นใครถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาก็จะเสนอแนวทางนะครับว่าให้ยอมแพ้หรือว่าให้ยอมส่งเป้าหมายของเขามานะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยจะรอดใช่ไหมยกเว้นแต่ จะไปขัดขืนเขาหรือว่าจะไปแข่งกล้ากับเขานะครับอันนี้เนี่ยก็จะโดนเล่นงานได้นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยทีมสิบของชิกาไดนะครับกำลังโดนแบบนี้อยู่นะครับเพราะว่าไปแข่งกล้ากับตัวของทางด้านจูล่านั่นเองนะครับจูล่าเองเนี่ยก็ยังคงเสียดายนะครับกับการที่ต้องมากำจัดทีมสิบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทีมเนี้ยเป็นทีมเวิร์กที่เขารู้สึกชอบนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เล่นคนอื่นมั่วยกเว้นแต่จะเป็นเป้าหมายของมันจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวร้ายที่มีอุดมคติแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะจรรยาบรรณนะครับของตัวร้ายพอสมควรเลยนะครับสำหรับไอซีศัตรูตัวใหม่อ่ะกลับมาที่ตัวของซาราดะอีกรอบหนึ่งซึ่งในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวต่างชาตินะครับที่พอได้เห็นข่าวข่าวที่มีการปรากฏออกมาเนี่ยเขาก็หวังว่าทางด้านตัวของซาราดะเนี่ยจะโชว์เนตรวงแหวนนะครับผมกระจกเงาหมื่นบุปผาให้เราได้ดูในตอนหน้านั่นเองซึ่งสิ่งที่แฟนๆอยากได้เห็นจากเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของซาราดะเนี่ยไม่ใช่ลวดลายใช่ไหมเพราะว่าลวดลายเนี่ยเราเห็นไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่แฟนๆอยากจะเห็นเนี่ยก็คือพลังนะครับของเนตรนี้นั่นเองว่ามันจะเป็นรูปแบบใดนะครับหรือว่าจะเป็น pattern เดิมที่ซาสึเกะเคยใช้เลยนะครับนั่นก็คือสามารถปล่อยนะครับทางด้านตัวของเทวีสุริยานะครับแล้วก็รวมถึงสามารถใช้พวกหรือว่าอ่างจันทาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันเนี้ยคนก็ลุ้นอยู่นะครับถ้ามันเป็นแบบเนี้ยคงจะน่าเบื่อนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็อยากจะรู้นะครับว่าการที่ซาสึเกะยอมช่วยเหลือซาราดะหลังจากที่ซาราดะขอร้องและซาสึเกะเห็นว่าซาราดะเนี่ยปลุกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาขึ้นมาได้นั่นเนี่ยคือพลังในการโน้มน้าวคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นคาถาลวงตาในรูปแบบใหม่หรือเปล่านะครับของเนตรวงแหวนอันเนี้ยคนก็รอดูอยู่นะครับว่าที่ซาสึเกะยอมไปช่วยเหลือตัวของนารูโตะเพราะว่าเชื่อใจในตัวลูกสาวอย่างซาราดะเนี่ยมาจากคาถาลวงตานี้หรือเปล่านะครับหลายคนเนี่ยเคยโยงด้วยนะว่าไอ้คาถาลวงตาของซาราดะถ้ามันเป็นพลังของเขาจริงๆนะครับมันก็จะออกแนวคล้ายๆของชิซุยนะครับที่สามารถควบคุมคนโดยที่คนคนนั้นเนี่ยไม่รู้ตัวได้นะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งเลยนะเพราะว่าของชิซุยเนี่ยเราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นอยู่แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับโดยการที่ตัวของอิทาจิเนี่ยใช้กับตัวเองนั่นเองนะครับกะจะไปใช้กับซาสึเกะใช่ไหมแต่มาใช้กับตัวเองก่อนในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ซึ่งเอาความจริงที่เราเห็นมันได้น้อยเนี่ยเพราะว่าไอ้คาถาลวงตานี้เนี่ยถ้าใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะต้องทิ้งระยะเวลาในการใช้เนี่ยถึงสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับยกเว้นแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยจะมีเซลล์ของฮาชิรามะซึ่งจะสามารถลดระยะเวลาในการใช้ได้นะครับดันโซเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดว่าถึงต่อให้จะมีเซลล์ของฮาชิรามะนะครับมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่จะใช้ไอเนตรนี้เนี่ยได้หลายๆ ครั้งต่อวันนะครับคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะได้แค่วันละครั้งเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าซาราดะไม่มีข้อจำกัดตรงนี้ถือว่าเทพเลยนะแต่ถ้ามีเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากและที่ซาราดะ จะใช้เนตรนี้ออกมานะครับเพราะว่าใช้ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าใช้กับซาสึเกะไปแล้วถ้าต้องรอถึงสิบปีเนี่ยถ้ากว่าว่าเนตรเนี้ยสูญเปล่าไปเลยอ่ะก็ต้องรอดูกันว่าตอนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถูกระบุมาว่าทางด้านของซาราดะเนี่ยน่าจะเข้มข้นขึ้นนะครับก็เท่ากับว่าในตอนหน้าทางด้านของฮิมาวริแล้วก็เก้าหางรวมถึงจูล่าเนี่ยอาจจะเบาบางลงในเรื่องของบทในตอนหน้าหรือเปล่านะครับซึ่งมันอาจจะทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยเสียดายเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นการอาละวาดอีกครั้งของผู้ที่เป็นร่างสถิตคนใหม่ของเก้าหางก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นร่างสถิตที่แบบว่าบ้าคลั่งเหมือนนารูโตะเนี่ยมานานแล้วนะครับและตัวของเก้าหางเองเนี่ยก็บอกมาในตอนที่แล้วด้วยใช่ไหมว่าอ่ะไหนๆระเบิดออกมาแล้วก็อาละวาดสักตั้งนึงอะไรแบบนี้นะครับเราก็อยากจะรอดูเนาะก็ไม่รู้ว่าตอนหน้าเนี่ยเขาจะลดการต่อสู้ของไอ้คู่นี้ลงไปหรือเปล่าเพราะไปเน้นที่ซาราดะนั่นเองเพราะว่าในตอนที่แล้วเนี่ยซาราดะก็น้อยเหมือนกันนะส่วนใหญ่มาเน้นที่คู่นี้อาจจะสลับกันบ้างแล้วอีกหนึ่งจุดที่หลายคนก็เฝ้าดูไม่ต่างกันนะครับนั่นก็คือการตายของอิโนจินนะครับที่ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับหลายคนก็ให้ข้อเสนอว่าอาจจะไม่ตายนะครับอาจจะเป็นในมุกที่แบบว่าไอ้ร่างที่ถูกแทงเนี่ยเป็นภาพอสูรสัตว์เทียมของตัวอิโนจินหรือว่าร่างแยกของเขานั่นเองนะครับไม่ใช่ร่างจริงๆอะไรแบบนี้ซึ่งก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตัวละครใหม่เนี่ยก็ยังไม่อยากให้ใครเสียชีวิตในตอนนี้ใช่ไหมอย่างในรุ่นของนารูโตะกว่าเนจิจะเสียชีวิตเนี่ยก็มาในศึกใหญ่เลยนะครับผมอยากจะให้ศึกมันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับและเออค่อยๆตัดตัวละครไหนออกไปเนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับส่วนใครติดตามเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทผนึกมารตัวเต็มเนี่ยผมได้ทำให้แล้วนะครับสามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลยถึงแม้ว่ามันจะเจ็ดหน้าจบก็ตามนะครับแต่เนื้อหาข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกเนาะแล้วก็รู้อะไรเยอะแยะเลยเกี่ยวกับที่ตัวของสุคุนะปะทะกับยูตะนั่นเอง